spare เกิดคันใช้ปัญหาก็เอาเนี้ย
ตัวถังก็หนาเหล็กก็หนา
spare ใช้
ก่อนจะเป็นไททัน
จ้าอันนี้สตาด้านะคะ
สตาร์ก่อนจะเป็นไททัน
2.5 25
ต้องใช้ไททันอยู่ไงอีกคันไททัน
ค่ะอันนี้ P-SAVE สำนักงานใหญ่นะคะเรากำลังติดสตาด้า 2.5 ดีเซลนะคะสตาด้าเครื่อง G-Wagon ถ้าเป็นเครื่องตัวแบบนี้ก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะคะ2ตัวหน้าเครื่องค่ะ หัวท้ายของท่อยางแค่เส้นนี้เองนะคะหัวท้ายท่อยางเส้นนี้เองเห็นไหมคะนี่ใส่เข้าไปแล้ว เนี่ยค่ะนะคะมีรหัสตอกอยู่ค่ะนะคะ คลายแคมออกนะคะหัวท้ายของท่อเส้นนี้เท่านั้นเองนะคะตรงกอง G-Wagon สตาด้า 2.5 2.8 ใส่ตามนี้เหมือนกันนะคะอันนี้5ใบนะคะรหัส N 2จุดเห็นไหมคะมีตอกรหัสอยู่เอาด้านปลายแหลมเข้าค่ะ บีบแล้วใส่เข้าไป นะคะบีบแล้วใส่เข้าไป ก็จะล็อกพอดีนะคะ ขอบจะล็อกพอดีขอบจะล็อกพอดีนะคะนี่ค่ะแค่นี้นะคะเห็นแล้วนะนะคะอากาศจะเป็นตัวหมุนค่ะอุปกรณ์ไม่หมุนและไม่มีเสื่อมสภาพนะคะซื้อครั้งเดียวใช้ไปยาวเลยนะคะอุปกรณ์ ถอดแล้วก็ใส่และแคมเหมือนเดิมนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว NN ค่ะตามมาตรฐานเลยท่อยางมันจะมีบ่าของมันอยู่แล้วบ่าก็คือบ่าท่อยางเลยค่ะมันจะเป็นขดเป็นบ่านะคะใส่เข้าไปก็ล็อกพอดีดันเข้าไปนะคะที่ดันเข้าไปก็อย่างที่ปุ๋มบอกนะคะมันจะต้องสวมกลับนะคะแค่นี้รัดแคมค่ะใส่2ตัวติดเสร็จแล้ว warm เครื่องในคู่มือมีนะคะซื้อไปทำเองได้ติดเสร็จแล้ว warm เครื่องทำเองได้เลยบาทเท่านั้นเองค่ะสตาด้า G-Wagon ใส่ตามนี้ได้เลย 2.5 2.8 1,200 บาทนะคะถ้าปลายทางมีค่ะบวก100 บาทสนใจทักหาแอดมินทาง inbox นะคะมีทุกรถรุ่นค่ะดีเซลเบนซินระบบหัวฉีดนะคะติดได้เลยจำนวนตัวตามแต่ลักษณะของเครื่องยนต์นะคะ P-SAVE Super Turbo ค่ะ โอเคจ้า อันนี้ P-SAVE นะคะติดตั้งสตาด้าค่ะ 2.5 ดีเซลนะคะใส่หน้าเครื่องกับ P-SAVE ไป2ตัวหน้าเครื่องค่ะอันนี้วิ่งทดสอบนะคะวิ่งขากลับแล้วฟังผลกับลูกค้าค่ะเรื่องความแตกต่างนะคะ มีตัวเบาขึ้นไหมคะพี่
ก็เบาขึ้นครับ
รู้สึกเบาเท้าขึ้นเนาะ ไปตามเท้ากดแล้วยังพี่
จะลองกดดู
เนี่ยค่ะกำลังลองกดกำลังลองวิ่งกันนะคะ มันพุ่งไปตามเท้าเลยเนาะ
มาละมาละมาละ ต้องรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บมันจะมา
เกียร์ธรรมดาค่ะนะคะเกียร์ธรรมดา เบรกดีขึ้นด้วยลูกค้าซื้อไปแล้วลองเองได้เลยนะคะกระชับขึ้นไวขึ้นนะคะสตาด้าค่ะจากปกติอืดๆควันดำสั่นนะคะคันเร่งหนักกดไม่ไปตอนนี้ดีขึ้นเนาะใส่2ตัวนะคะ รู้สึกสบายใจสบายเท้าใช่พี่ นุ่มขึ้น เดี๋ยวลองกดแซงดูค่ะพี่ ลองตามเข้าไปเลย นะคะจะมั่นใจเวลาแซงขึ้นนะคะกระชับขึ้นเบรกก็ดีขึ้นค่ะลองเองได้นะคะรถรุ่นเก่าจะดีเรื่องแอร์ด้วยเพราะว่า P-SAVE มันเป็นตัวเพิ่มอากาศนะคะมาทำให้เครื่องยนต์นะคะไม่ค่อยร้อนนะคะพอเครื่องยนต์เราไม่ค่อยร้อนมันทำให้แอร์ทำงานดีขึ้นเย็นฉ่ำเร็วขึ้นนะคะ นี่ก็กำลังกดอยู่นะคะ นะคะ รอบขึ้นไวค่ะแล้วถ้าไม่แตะปล่อยเท้าจากคันเร่งรอบไม่ลงด้วยยังสวิงอยู่นะคะรอบยังไหลเองอยู่รถยังไหลอยู่ค่ะ แหมพุ่งปูดปูดปูดเลย ไปตามเท้ากดเลยนะ เมื่อก่อนไม่ไปอย่างนี้เลยเนาะ
รอมันรอ
หงุดหงิดเนี่ยล้อ เนี่ยค่ะพุ่งปูดปูดปูดเลยนะคะ ไปตามเท้ากดแล้ว รอบแรงบิดขึ้นไวด้วยบางพี่กดปุ๊บขึ้นปื๊ดเลยนะคะ แล้วเอาเท้าออกก็ยังไม่ลงด้วยนะคะเดี๋ยวเข้าซอยเลี้ยวขวานะคะ เข้าซอยแซงออกตัวใหม่ ไม่มีสะดุดลื่นไหลเลยค่ะ นะคะ นุ่มเลยไหมลื่นไหลเลยเนาะ <laughs> ทุกอย่างต้องลองเองอ่ะคุณลูกค้านะคะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ไปลองดูเข้าตัว1ตัว2หรือเกียร์ถอยไม่แตะคันเร่งรถไหลเอง เมื่อกี้เข้าตัว R ไหลปื๊ดเลยไหมพี่ไม่แตะคันเร่งเนาะแล้วมันจะประหยัดน้ำมันค่ะพี่ลองกลับรถหน้าบ้านหนูได้เลย ขึ้นเนินลงเนิน ดูความต่างดูนะคะ หลังจากเอาควันออกแล้ว ไล่ควันแล้วค่ะ รอบแรกมารู้สึกกดคันเร่งเยอะกว่านี้ในตอนนี้ไม่ต้องกดเลยรถไหลเองเนาะพี่นะสบายเท้าขึ้นเห็นไหมคะนี่บ้านหนูเป็นเนินค่ะ อันนี้ต้องกดนิดนึงเพราะบ้านมีรางประตู
ไม่กดเลยครับ
พี่ก็บอกไม่ได้กดเลย <laughs> แล้วมันจะสบายเวลาเราขับไปต่างจังหวัดขึ้นเขาพี่ก็ขับแบบนี้นะขึ้นทางลาบอ่ะ ขับเหมือนทางลาบเลยค่ะ ไม่ต้องกดเยอะนะคะ เดี๋ยวรถมันพุ่งเอง นะดีเลยเบาเลย P-SAVE เห็นไหมคะตัว600 บาทเท่านั้นเองนะคะคันนี้ใส่2ตัวก็จบที่1,200นะคะ สำนักงานใหญ่ค่ะใช้ที่ฝากแนะนำต่อนะพี่นะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
P-SAVE Super Turbo ติดรถระบบหัวฉีดดีเซลและเบนซิน จำนวนตัวการติดตั้งแตกต่างกันตามทรงของเครื่องยนต์ ตามรถรุ่น ราคาตัวละ 600 บาท สนใจนัดติดตั้งหรือจัดส่งทักทางข้อความเพจร้านได้เลย มีคลิปวิดีโอภาพแนะนำการใส่ตรงรถตรงรุ่นให้ชม และผลงานเพียบในช่อง YouTube และเพจร้าน มีสาขา 26 สาขา รับติดตั้งและจัดส่ง ติดสวมเองได้ ของไปตรงรถตรงรุ่น ติดสวมอุปกรณ์อย่างอื่นมา สามารถติดใช้ร่วมควบคู่ได้ ไม่ดัดแปลง ไม่ต้องมานั่งจูน ไม่ต้องมานั่งแมป ดีแตกต่างทันที ไม่มีหมดอายุ P-SAVE Super Turbo